สวัสดีค่ะ แม่บ้านไทยมาเลนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การเช่าคอนโดด้วยตัวเองในมาเลย์เซียนะคะ ตึกนี้เป็นตึกเพิ่งเปิดตัวใหม่ค่ะ อยู่ใกล้ที่พักเก่าของเรานะคะ ในส่วนของที่จอดรถก็จะกว้างขวางมากนะคะ ไม่แออัดเลย ห้องที่เราติดต่อเช่าก็คือจะเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ จะได้ที่จอดรถยนต์สอง แล้วก็มอเตอร์ไซค์หนึ่งค่ะ จุดนี้เป็นจุดของส่วนกลางเป็นสวนการ์เด้นนะคะ ตึกจะอยู่ สอง ตึก ตึก A และตึก B เราได้ตึก B นะคะ อันนี้เป็นส่วนของฟิตเนสค่ะ เราว่าฟิตเนสมันน้อยไปสำหรับตึกที่สูงประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ ห้องเยอะนะคะ แต่ในส่วนของสระว่ายน้ำก็คือกำลังดีเลยค่ะ ไม่แคบเลยนะคะ ก็คือเป็นส่วนกลางที่แบบสระว่ายน้ำปังมากๆนะคะ เด็กๆคงชอบเลยค่ะแบบนี้นะคะ ตอนหัวค่ำคนเยอะค่ะ ในตึกจะมีบริการ Wi-Fi สามารถจ่ายเป็นรายเดือนได้นะคะ อันนี้เป็นวันทำสัญญาค่ะ เอเจนต์ก็จะพาเรามาดูห้องเลยตอนทำสัญญานะคะ แล้วก็เจ้าของก็จะมาเปิดประตูให้ค่ะ เราเลือกเอเจนต์คนจีนนะคะ เพราะว่าเอเจนต์คนจีน จะคุยภาษาอังกฤษกับเราได้ เราก็เลยติดต่อคุยกับเอเจนต์คนจีนค่ะ ห้องนี้เป็นห้องวิว อยู่ชั้น สิบเอ็ด นะคะ เป็นห้องวิว เอ่อ เป็นสวนพักนะคะ เราชอบฝั่งนี้ เพราะว่ามันจะได้แดดแค่ตอนเช้า แล้วตอนบ่ายก็คือแบบ โล่งสบาย ยิ่งตอนกลางคืนก็คือวิวสวยมากนะคะ ห้องนี้คือระเบียงกว้างมากเลย มีที่ตากผ้าให้ข้าง ให้ข้างในตรงแอร์นะคะ เป็นวิวกลางวันค่ะ ดีไหม วิวดีมากเลยเนาะ ไม่ร้อนเกินนะคะ เราว่ามัน เหมาะเจาะ แล้วก็เราก็ได้ห้องนี้มาแบบฟลุกๆนะคะ ที่จอดรถก็อยู่ชั้นสอง ที่จอดรถไม่สูงนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของวิวกลางคืนค่ะ ปังมากเลย นั่งกินส้มตำก็คือแบบว่าเออดูวิวนี้ได้ฟีลลิ่งมากค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะมาดูภายในห้องดีกว่า
วิวดีงามจ้า
อันนี้เป็นห้องเล็กค่ะ ลูกเราสองคนเนาะ ลูกสาวสองคนก็อยู่คนละห้องไปเลย การเช่าห้องของที่นี่คือเขาจะไม่มีอะไรให้เลยนะ จะเป็นห้องเปล่าเปล่าจริงๆค่ะ แต่ตึกนี้ก็ยังดีนะคะ ที่แบบว่ามี มีแอร์ให้ แล้วก็มี ห้องครัว เครื่องครัวให้เป็นแก๊สนะคะ เป็น เป็นเตาให้ แล้วก็มีเครื่องซักผ้า มีพัดลมให้ห้าตัวค่ะ ก็คือห้องรับแขกสอง ห้อง ห้องนอนสาม ก็เป็นห้า ก็คือแบบโดยรวมก็ยัง ยังดีกว่าบางที่นะ ห้องน้ำก็ถือว่ามีสุขภัณฑ์อะไรให้ครบนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรให้เรียบร้อย ห้องน้ำสองห้องค่ะ จะคล้ายๆกันนะคะ ตอนนี้มาดูห้อง Master Bedroom ก็กว้างประมาณนี้นะคะ เราขอรางผ้าม่านไปเพราะว่า เราไม่เราว่าเขาเจ้าของเขาน่าจะให้เขาก็เลยให้นะ ให้รางผ้าม่านให้ ห้องนี้จะมีเอ่อ walk-in closet ไม่ใช่ walk-in closet มีอะไรนะ cabinet มีเสื้อที่ใส่ตู้เสื้อผ้าให้ก็ถือว่าเออโชคดีไป แต่ส่วนใหญ่ตึกนี้ก็คือเขาจะบิวมาให้ประมาณนี้ บางที่ก็คือไม่มีอะไรจริงๆเลยเป็นห้องเปล่าๆ บางทีหลอดไฟก็ยังต้องซื้อมาติดเองนะคะ อันนี้เป็น guard house ค่ะ เราเราเราชอบที่นี่มาก เพิ่งเปิดใหม่ตึกใหม่แล้วเราได้ห้องใหม่ด้วย ก็ ราคาก็ไม่แรงเนาะ แต่ว่ามันจะมาแรงตรงที่ contract เราตกใจนะ เพราะที่ไทยมันจะเป็นแค่หนึ่งบวกสองอะไรอย่างใช่ไหม ค่าเช่าบวกประกันสองเดือนก็จบเนาะ แต่ที่นี่ไม่จบนะคะ ตรงส่วนของลิฟต์ตึก B จะมีลิฟต์สองที่นะคะ ที่หนึ่งก็จะมีสี่ตัวแบบนี้ ถือว่าเออไม่แออัดเลย แต่ละตึกก็จะมีชั้นอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ชั้นนะคะ เรากลับมาที่สระว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราเข้าอยู่แล้วค่ะ เราก็เลยมาถ่ายวิวตอนหัวค่ำประมาณหกโมงเย็น คนก็เต็มลูกเราก็ชอบว่ายน้ำมาก